กราบสวัสดีครับ มาพบกับพระบ้านสิบทิศครับ เป็นช่องที่นำพระที่ได้จากตามบ้าน มาอัดลง ให้เพื่อนๆ พี่ๆ ดูได้ชมกันนะครับ หากพี่ๆ ท่านใดสนใจชิ้นไหน ติดต่อมาได้นะครับ ที่เบอร์โทร 0657956544 ID ไลน์ 0657956544 ครับ มาพบกับชิ้นแรกกันเลยนะครับ ชิ้นแรกผมได้มาเป็นเหรียญรัชกาลที่ 6 เนื้อเงินนะครับ เป็นหลังช้างสามเศียรปี 2462 นะครับ ขนาด 1 สลึง สำหรับเหรียญนี้ หากพี่ๆ ท่านใดสนใจผมเอาราคา 500 บาทรวมส่งนะครับ สำหรับชิ้นต่อมาเป็นพระพุทโธนะครับ แม่ชีบุญเรือนนะครับ ไม่ทราบปีนะครับ ปิดทองเก่ามานะครับ แบบนี้ผมเอา 550 บาท รวมส่งนะครับ สำหรับชิ้นนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อขอม วัดไผ่โรงวัวนะครับ แบบนี้ผมเอา 550 รวมส่งครับ สำหรับชิ้นนี้เป็นนางกวักเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าเดิมๆเลยนะครับ ชิ้นนี้ผมเอา 550 บาทรวมส่งเหมือนกันนะครับ ชิ้นนี้เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเขียนวัดสำนักขุนเณรนะครับ ชิ้นนี้ผมเอา 850 บาทรวมส่งนะครับ สำหรับชิ้นนี้เป็นพระหลวงพ่อเปิ่นขี่เสือเนื้อเงินนะครับ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีนะครับ แต่เป็นเนื้อเงินครับ แบบนี้ผมเอา 550 บาทรวมส่งครับ ชิ้นต่อมาเป็นพระหลวงพ่อเงิน เป็นเนื้อเงินนะครับ ได้มาแบบนี้เลยนะครับ ข้างหลังไม่มีพลาสติกมานะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ชมนะครับ เป็นพระหล่อช่อนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับแบบนี้ ผมดูเป็นพิมพ์นิยมนะครับ หล่อช่อแบบนี้ครับ รอยตะไบเก่า คมชัดมากครับหล่อ แบบนี้ผมเอา 2,000 บาทรวมส่งนะครับพร้อมตลับนะครับ ลองดูนะครับใครได้ไป ผมว่าคุ้มนะครับ เป็นเนื้อเงินด้วยแล้วก็มีตลับด้วยนะครับ สำหรับชิ้นนี้เป็นเหรียญ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ครบ3รอบ ปี 06 ครับ เมื่อก่อนแพงมากเลยนะครับผมเคยขายเหรียญหนึ่ง 2-3 พันนะครับ เดี๋ยวนี้ผมเอา650 บาทรวมส่งครับ ชิ้นนี้เป็นพระกุนะครับ เป็นพระกุ เลี่ยมกรอบเงิน ลงยานะครับด้านข้าง มีไข่ปลานะครับมี สวยๆกันเลยนะครับ เฉพาะกรอบนี้ก็เป็นน่าจะเป็นพันแล้วนะครับ แบบนี้พร้อมพระกุ พระไม่ทราบที่นะครับ ผมเอา 1,500 บาทรวมส่งครับ นี่นะครับอันนี้เป็นตุ้มหู ของยายของเจ้าของบ้านหลังนี้นะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ ผมเอา650 บาทรวมส่งครับ แล้วชิ้นนี้ก็เป็น เหรียญหล่อโบราณนะครับ เป็นพระยืนนะครับไม่ทราบที่ครับ หิ้งๆเดิมๆนะครับ มีรอยหักช่อนะครับ พระหล่อเก่าแน่นอนครับ24 กว่าแน่นอนครับแบบนี้ อายุเป็น100 ปีครับ แบบนี้ผมเอา 1,500 บาทรวมส่งครับ แล้วก็ได้มาเป็นตะกรุดนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงพ่อพิษหรือหลวงพ่อเตียงนะครับ เพราะว่า ความเก่าเนี่ยมันปกคลุมหมดแล้วนะครับมองไม่เห็นนะครับ แบบนี้ผมเอา 2,000 บาทรวมส่งนะครับ นี่นะครับตะกรุดมีอั่ว
Thank God, it's totally fine. All thanks to this 3-layer phone case. It protects the
ชิ้นต่อมาผมได้เป็น พระคำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ปิดทอง เก่าเดิมๆเลยนะครับ แบบนี้ผมเอา800นะครับ อันนี้เป็น เขาเรียกอะไรเนี่ยหมากเหรอ คล้ายๆหมากนะครับเนี่ยถักเชือกหลงหลักปิดทองครับ แบบนี้เอา 1,500 บาทนะครับ แล้วก็เป็นตลับสีผึ้งเก่าครับ สีผึ้งสีเขียวนะครับหลวงพ่อทาบ ไม่แน่ใจนะครับ แบบนี้เอา800 บาทนะครับ เก่ามากเลยนะครับน่าจะเป็นหลวงพ่อทาบนะครับ แล้วก็ได้เป็นพระกุนะครับ น่าจะเป็นพระพิจิตรครับเลี่ยมเก่าเดิมโบราณคลาสสิกครับ แบบนี้เอา 1,500 บาทรวมส่งครับ แล้วก็เป็นหลวงพ่อเงิน รุ่นช้างคู่นะครับ เลี่ยมกรอบมาแล้วเดี๋ยวลองแกะดูนะครับ นี่นะครับเป็นหลวงพ่อเงินรุ่นช้างคู่นะครับโอ้ หิ่งหิ่งเดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับ แบบนี้ผมเอา 2,500 บาทนะครับ พระน่าจะเล่นกันอยู่หลายพันนะครับ แล้วก็ได้เป็นปิดตาไม่ทราบที่นะครับเป็นเนื้อเมฆพัดครับ แบบนี้เอา800 บาทนะครับ แล้วก็เป็นหลวงปู่ทวดนะครับนี่ปิดทองเดิมๆเลยนะครับ เนื้อว่านนะครับ แบบนี้เอา 1,500 บาทนะครับเป็นเนื้อว่านนะครับ น่าจะปี24กว่านะครับ ปิดทองมาเดิมๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นพระ เป็นพระอะไรเนี่ย ขี่หนุมานหลวงพ่อ อันนี้น่าจะเป็นวัดอะไรคูสลอดอะไรประมาณนี้นะครับ แต่มันหัก3ส่วนนะครับ แบบนี้ผมเอา800 บาทนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อ ดิเลกนะครับ เป็นเหรียญหล่อครับ แบบนี้เอา 1,000 บาทนะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อทบนะครับ หล่อโบราณนะครับ เนื้อเหลืองอมเขียวครับ อันนี้ผมไม่ทราบรุ่นนะครับ แต่เป็นหล่อโบราณนะครับ แบบนี้เอา 1,500 บาทนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ได้มาประมาณนี้นะครับ ไว้ถ้าผม ได้พระอะไรมาอีกเดี๋ยวผมจะอัดมาให้ชมนะครับ สำหรับวันนี้หากพี่ๆท่านใดสนใจรายการไหน ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 0657956544 ID ไลน์เบอร์เดียวกันครับ 0657956544 ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ